เฮ้อนี้ก็ผ่านหนึ่งวันแล้วที่มาอยู่ที่นี้ เอาตรงๆมันก็ไม่ได้แย่นี้วะ You just bump into me.
Sorry for walking you, but you're short.
เสือก กูเตี้ยแล้วหนักหัวพ่อมึงหรอวะ ขยันบอกกูว่าเตี้ยจังไอเวรไอเปรตดำ
Это он меня ругает?
หงุดหงิดกับไอวิกเตอร์ว่าไปไหนแม่งก็บอกกูว่าเตี้ยอย่างเดียว เสียดาบที่ลืมไม้เบสบอลคู่ใจไว้ในห้องว่า ถ้ากูเอาแล้วก็ไอเปรตดำกับกู ได้ไปอยู่ในห้องปกครองที่หนาวเจี๊ยบแน่ๆ แต่สำหรับกูจะแค่จิบจิบอยู่แล้ว เพราะไปจนเพื่อนไม่หาไม่คุยไม่คบยังไม่พอ ห้องปกครองแทบจะเป็นย้านหลังที่สองของกูแล้ว เอ้ยย้านพ่อมึงสิบ้านไอสัตว์ โอ เอช When did you come?
Just now, I've already set my sights on the table and bought you some rice.
Thank you. ไซมอน ทำไมนายถึงได้ อาจช่างเถอะ
โรส นายโอเคไหม โรส
Rose.
ห้า
I just saw you accidentally say someone's name.
O H No, I was just thinking about a friend. Never mind, let's go eat. เฮ้อ ทำไมตอนเที่ยงถึงได้เห็นได้เป็นไซมอนนะ ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว ทำไมอยู่ๆรู้สึกปวดหัว
มาม่าสัญญากับพวกหนูได้ไหมว่าจะกลับมา
มาม่าสัญญาสิเพราะมาม่าไม่เคยกลับถึงบ้านมืดนะ
แล้วถ้ากลับถึงบ้านตอนมืดล่ะ
ก็เอากระทะฟาดหัวมาม่าได้เลย
เปลี่ยนจากฟาดหัวมาม่าเป็นปะปาแทนได้ปะ
โอ้โห คุณเพื่อนเอางี้เลยเหรอ
เก็บคะแนนแต้มคนเดียวนี้ว้ามึง
ไม่เคยมาก่อนมาหลังผมไม่สนดอกนะครับ ผมสนแค่ว่าโดสจะเลือกใครแค่นั้นแหละ
กูว่าโรสเลือกกูแน่นอน
ฝันสูงเนอะมึงอะ
ฮ่าฮ่าพวกนายนี้ก็ตลกจัง เอ๊ะเท้าใครอยู่ตรงหน้ากูว่า
ตื่นสักทีเนี่ยนายนะ
อุ้ยไอเชีย
นางฟ้าค่ะ
เอาเธอเรียกผมมาหรอ
ฉันเรียกนายมาคุยอะไรนิดหน่อย
อะไรละ
คือจริง ๆ ฉันเรียกนายมาเพราะจะแก้อะไรนิดหน่อย คือเรื่องระบบสุ่มผัวนายนะ จริง ๆ นายจะต้องได้สิบไม่ใช่แปด
ห้า
ใช่สิบคนไม่ใช่แปดคน
เจ๊ไม่สงสารร่างกายผมเลยหรอ ผมว่าแค่สี่คนเหนื่อยจะตายแล้วสิบคนรอบนี้ร่างกายผมไม่หักก่อนหรอ
เจไม่ผิดเพราะไม่ได้เป็นคนเสนอความคิด
แล้วใครเสนอ
ไม่บอกหรอก บอกแค่ว่าคำสรรพนาม ข้อ แค่นั้นอ๋อแล้วก็เนื้อคู่นายเดี๋ยวก็ได้เจออีกห้าปี ไปก่อนนะจะหายตัว
คุยเถอะอ่ะแฮมแฮมไงจ้าทุกคนก็ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายที่จะกันแล้วนะ และก็วันนี้จะไลฟ์เปิด คิว เอ ใน YouTube ก็มาถามได้เลย และก็บางคำถามพี่อาจจะไม่ตอบนะ เจอกันตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะ หรืออาจจะเกินเป็น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ บายบาย